สวัสดีค่ะนักเรียนสำหรับคลิปนี้นะคะ คุณครูจะสอนวิชา วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะ เรียกอีกชื่อหนึ่งว่าวิทยาการคำนวณนะคะ เนื่องจากนะคะวิทยาการคำนวณเนี่ยเราเรียนช้าไปกว่าปกติ ค่อนข้างเยอะนะคะเพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้คุณครูจะสอนประมาณ3คาบนะคะเพราะว่าเหลือเวลาเรียนแค่ประมาณ6สัปดาห์ก็จะจบทันพอดีนะคะนักเรียนมาดูนะคะ เรื่องที่คุณครูจะสอนวันนี้นะคะมันจะต่อเนื่องจากเรื่องที่แล้ว ต่อเนื่องยังไงนะคะมันคือจุดประสงค์เดียวกันก็คือ นักเรียนจะต้องสามารถ แก้ปัญหาโดยการลองผิดลองถูกนะจุดประสงค์เขาเป็นอย่างนี้นะ จุดประสงค์การเรียนรู้ที่คุณครูจะสอนเนี่ยก็คือนักเรียนต้องสามารถแก้ปัญหาโดยการลองผิดลองถูก เส้นทางกลับบ้านครั้งแรกเราเรียนเรื่องนั้นนะคะเส้นทางกลับบ้านที่คุณครูบอกว่าให้นักเรียนหาเส้นทางกลับบ้านเองนะ เดินไปจนถึงจักรยานที่จอดไว้นะวันนี้ก็มีคนส่งมาหลายคนแล้วเอาล่ะคราวนี้เรื่องต่อไปที่คุณครูจะสอนก็ยังเป็นจุดประสงค์เดิมอยู่นะคะเป็นการลองผิดลองถูกโดยการนักเรียนต้องสามารถพยายามแก้ปัญหาสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเฉพาะหน้าได้แต่ว่า ในฐานะที่นักเรียนยังเรียนชั้นป.1 โจทย์มันก็จะไม่ยากซับซ้อนอะไรนะคะนักเรียนก็ฝึกไปตามที่เขาให้ฝึกนะคะ วิทยาการคำนวณเนี่ยสิ่งที่เขาต้องการให้เกิดทักษะขึ้นกับนักเรียนคือสามารถแก้ปัญหาในชีวิตประจำวันได้โดยการจำลองสถานการณ์ขึ้นมาสถานการณ์จำลองที่ขึ้นมาก็คือตัวอย่างที่เขาสมมุติขึ้นมาเนี่ยให้นักเรียนเรียนว่าถ้าเป็นตัวนักเรียนนักเรียนจะแก้ปัญหายังไงนะคะแล้วคุณครูก็ได้ลองตรวจคลิปที่ส่งมาคลิปที่แล้วนะแต่ยังดูไม่ครบทุกคนนะดูเป็นบางคนพอดีวันนี้งานครูยุ่งก็พบว่าก็ทำถูกต้องกันทุกคนนะก็แสดงว่านักเรียนมีพื้นฐานของความเข้าใจที่ดีนะเรามาต่อกัน วันนี้ก็โจทย์ก็คงจะคล้ายกันแต่ว่าเปลี่ยนโจทย์ไปนิดนึงบอกว่า พาอิ่มไปซื้อดอกไม้นะออีมออีไม่เอกอิ่มตัวเนี้ย ตุ๊กตา robot เนี่ยนะ robot เนี่ยหุ่นยนต์เนี่ยเขาชื่ออิ่มนะตามเนื้อเรื่องนี้ไอ้ robot ตัวนี้หุ่นยนต์ตัวนี้เราชื่ออิ่มคำชี้แจงบอกว่าให้นักเรียนพาอิ่มไปซื้อดอกไม้โดยลากเส้นไปจนถึงร้านขายดอกไม้ อ้าวนักเรียนก็ทำเหมือนข้อเมื่อ ทำเหมือนข้อที่แล้วนะคะเนี่ย ก็จะต้องหาทางว่าจะไปยังไงนะ ถึงจะไปถึงร้านดอกไม้ได้ครูเชื่อว่านักเรียนมีทักษะจากข้อที่แล้วนะที่ก้อยพาก้อยไปหาจักรยานโดยคุณครูบอกว่าครั้งที่แล้วให้เรียนสมมุติว่าตัวเองเป็นตัวเองแล้วก็ไปหาจักรยานให้ได้นะอันนี้ก็เป็นการเดินทางของ หุ่นยนต์ robot นะชื่อว่าอิ่มตามเรื่องนี้เขาสมมุติมาว่าชื่ออิ่มนะคะคือตัวนี้นะก็จะไปทางไหนนะเขามีลูกศรให้นักเรียนเลือก2ทางว่าจะไปทางไหน นักเรียนต้องเลือกมาทางเดียวนะคะเลือกมาทางหนึ่งว่าจะไปทางไหนแล้วมันจะไปถึงจุดหมายคือร้านขายดอกไม้เนี่ยนะคะเอาล่ะ ส่วนข้อที่3ข้อต่อไปนะคะใบงานที่ 3.3 แต่เป็นใบงานที่2สำหรับคลิปนี้นะคะเพราะว่าคลิปนี้เราเริ่มเรียนที่ 3.2 นะคะ 3.2 แต่เป็นงานชิ้นแรกของวันนี้แล้วก็งานชิ้นต่อไปคือใบงานที่ 3.3 นะคะ นักเรียนจะต้องช่วยคุณพ่อปูกระเบื้องนะคะ โดยคำชี้แจงเขาบอกว่าให้นักเรียนช่วยคุณพ่อออกแบบการปูกระเบื้องต่อไปนี้โดยวาดรูปสามเหลี่ยมลงในด้านล่างอย่างน้อย2วิธีหมายความว่าไงนักเรียนดูนะคะ เขาให้รูปภาพมามีสามเหลี่ยมสีแดงสีฟ้าสีเขียวสีม่วงแล้วก็มีสี่เหลี่ยมสีส้มแล้วก็สีเขียวเข้มนะคะ คราวนี้เขาบอกว่านักเรียนจะต้องเอากระเบื้องเนี่ยที่เขากำหนดให้ด้านบนเนี่ยนักเรียนดูนะเดี๋ยวคุณครูจะ วงให้ดูเนี่ย เอากระเบื้องที่เขากำหนดให้ด้านบนเนี่ยแล้วก็จะต้องสีเหมือนด้วย ไปปูนะไปปูให้ได้3วิธี ยกตัวอย่างเช่นถ้าสมมุติว่าเป็นคุณครูเนี่ย เป็นคุณครูนะมันมีให้มาเนี่ยทั้งหมด3วิธีถ้าเป็นคุณครูคุณครูจะทำอย่างนี้ก่อน คุณครูชอบทำอะไรให้เสร็จเร็วๆคุณครูก็จะทำอันนี้ก่อนเลยเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวทำให้ดูข้อหนึ่ง แต่พอดีว่าปากกาของคุณครูเนี่ยนะ สีของครูเนี่ยมันไม่มีสีที่เหมือนอันนี้เป๊ะครูใช้สีแทนคือสีเขียวอ่อนนี้นะ นักเรียนเห็นกระเบื้องอันนี้ไหม พอดีคุณครูชอบสีนี้นะอ้าวนักเรียนดูนะว่าคุณครูทำยังไง ครูเอากระเบื้องสีนี้สีเดียวเลยนะ พอดีครูชอบสีเขียวครูก็เอากระเบื้องสีเขียวมาปูนะคะ ครูก็ปูแผ่นมันเป็นสามเหลี่ยมแค่นี้นะคะ ครูก็ปูไป ปูไป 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 สรุปว่าวิธีที่หนึ่งเนี่ย คุณครูใช้กระเบื้องสีเดียว ครูใช้สีเขียวนี้หมดเลยแล้วคุณครูก็มาระบายสี นักเรียนจะระบายสีอื่นไม่ได้นะคะ เพราะว่าเขากำหนดสีให้เรามาแล้วอะค่ะ นักเรียน เขาบอกว่าต้องใช้สิ่งที่มีอยู่นี่เท่านั้นนะ นักเรียนจะบอกว่าไม่พอใจจะไปซื้อกระเบื้องใหม่ไม่ได้นะ เพราะว่าสถานการณ์ขอให้เรามาแค่นี้อะ บอกเนี่ยนะคือครูอาจจะระบายสีไม่เนียนมาก เพราะว่าคุณครูร้อนมากเลยนะคะอ้าวโอเค อ้าว ครูก็เนี่ยกระเบื้องครูก็ปูไปเป็นรูปสามเหลี่ยมนะ เห็นไหมคราวนี้พอระบายมาอย่างเงี้ยมันเน่าเน่า ภาษาที่พวกเธอเรียกเธอจะบอกว่ามันเน่าครูก็ไม่เอาครูเอาใหม่ครูใช้แบบนี้พอ อันนี้เป็นสามเหลี่ยมสีนี้ใช่ไหมคุณครูก็อย่างนี้ นักเรียนเห็นคุณครูทำนะ อันนี้เป็นเทคนิคของการปูกระเบื้องที่ชาญฉลาดเอาแค่นี้พอ เอาเป็นอันว่ากระเบื้องสีเนี้ย เขาบอกอย่างนี้นะนักเรียนเดี๋ยวก่อน เขาไม่ได้บอกว่ากระเบื้องพวกนี้มีกี่แผ่น แต่เขาบอกว่าให้นักเรียนช่วยคุณพ่อออกแบบวิธีออกแบบเนี่ยออกแบบวิธีการปูกระเบื้องโดยวาดรูปสามเหลี่ยมหรือสี่เหลี่ยมลงในพื้นที่ด้านล่าง คำว่าออกแบบก็แปลว่าเหมือนกับพ่อจะถามเราอะ อ้าวเดี๋ยวพ่อจะปูกระเบื้องใหม่ลูก เธอ หนูช่วยพ่อเลือกสีที่จะเอากระเบื้องอันไหนยังไงสมมุติว่าคุณครูเป็นลูกคุณครูก็บอกอ๋อพ่อหนูชอบสีนี้หนูขอสีนี้ได้ไหมพ่อบอกงั้นไปลองปูในกระดาษมาสิไปลองทำมาซิว่าจะเอายังไงครูทำแบบที่หนึ่งอย่างนี้ แบบที่สองคุณครูก็เปลี่ยนไป หรือพอดีมีคนเดินมาในบ้านอาจจะเป็นแม่แม่บอกโอ๊ยไม่เอาอ่ะสีเขียวอ่ะแม่ไม่ชอบเลยแม่ชอบสีฟ้าลูกแม่ชอบสีฟ้าพ่อแม่ขอปูสีฟ้าได้ไหม เอาก็ได้นะคะ แต่ว่านักเรียนอย่าลืมว่างานชิ้นนี้ เขาสั่งให้นักเรียนเป็นคนออกแบบใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนก็ต้องบอกว่าแม่งั้นเดี๋ยวหนูจะลองปูให้แม่ดูแล้วกันนะเพราะว่ามันเป็นงานที่หนูจะต้องทำนะคุณครูให้หนูทำเองนักเรียนก็เป็นไงคะ นักเรียนก็ต้องหยิบสีฟ้ามานะคะนักเรียน ในเมื่อมันเป็นกระเบื้องสีฟ้านักเรียนจะไปหยิบสีม่วงมามันก็ไม่ใช่ใช่ไหมคะนักเรียนก็ปูไปอ่ะเห็นไหมคุณครูก็ขีดเส้นไม่ตรงพอขีดไม่ตรงก็ไม่เป็นไรค่ะเรามีเครื่องมือช่วยคือยังลบแต่วิธีการที่จะง่ายนะคะก็ต้องใช้แบบนี้ค่ะ ขีดเส้นแบบคุณครูนะ แล้วก็ทะแยงมุมมา เนี่ยแต่เราไม่ระบายสีนะคะนักเรียนเพราะว่าพอระบายสีแล้วมันจะแบบ เลอะเทอะไปหมดนะมันมองไม่เห็น แต่พ่อบอกว่าเอ๊ะ พ่อว่าพ่อชอบสีส้มนะอ้าวพ่อบอกอย่างนั้น ลูกก็เลยบอกอ้าวไม่เป็นไรพ่อเดี๋ยวหนูจะลองปูให้พ่อดูสีส้มมันเป็นสี่เหลี่ยมใช่ไหมคะคุณครูลบนะเนี่ยมันเป็นสี่เหลี่ยมนะสี่เหลี่ยม ก็ลองได้ค่ะ เพราะว่าเขาให้ออกแบบอะค่ะการออกแบบก็คือต้องลองไงคะ เห็นไหมคะนักเรียน พอปูครบแล้วเป็นไงคะ อันนี้ลูกต้องการ อันนี้แม่ต้องการ อันนี้พ่อต้องการ พอปูครบแล้วก็เอาล่ะ มันก็จะมองเห็นแล้วว่าแบบไหนสวยงาม ก็เลือกกันเอาเองค่ะ อันนี้ก็คือวิธีการนะคะ ตามที่โจทย์ระบุ นักเรียนคนอื่นอาจจะบอกว่าคุณครูขาหนูไม่ชอบสีพวกนี้อ่ะ นักเรียนบางคนอาจจะบอกคุณครูขาหนูชอบสีแดงอ่ะ ก็จัดไปสิคะคุณครูไม่ได้ว่าอะไร นักเรียนบางคนบอกคุณครูขาหนูชอบสีม่วงจัดมาเลยจ้า มีนักเรียนบางคนบอกครูขาหนูชอบกระเบื้องสี่เหลี่ยมแผ่นนี้อะค่ะ คุณครู เนี่ย เอาก็จัดไปสิคะนะ เพราะฉะนั้นนักเรียนจะทำแบบไหนชอบสีไหนก็ได้ ปูมาเลย แต่หลักการที่สำคัญคืออะไร สีกระเบื้องจะต้องเป็นสีที่โจทย์กำหนดให้มาด้านบนนี้เท่านั้นนะคะ จะต้องเป็นสีอะไร แดง ฟ้า เขียว ม่วง ส้ม แล้วก็เขียวเข้ม และจะปูด้วยวิธีการไหนก็แล้วแต่นักเรียนเลย เอาล่ะ คุณครูเชื่อว่านักเรียนของครูทุกคนจะทำมันได้นะคะ และทำมันได้ดีและถูกต้องด้วยนะคะ เอาล่ะ เพราะฉะนั้นสำหรับคลิปนี้ก็พักไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ อ้าวโอเค มีนักเรียนถามคุณครูอีกคุณครูค่ะ อันนี้คุณครูจะให้คะแนนไหม เป็นคำถามที่ดีมากเลยนะคะ เพราะว่า ตอนนี้สิ่งที่สำคัญเลยไม่ใช่แค่เรียนนะคะ สิ่งที่สำคัญไม่ใช่แค่เรียน แต่คุณครูจะต้องสอบเก็บคะแนนไปด้วยเพราะอะไร เพราะว่าถ้าเด็กป.1 เนี่ย ถ้าคุณครูไปสอบวันหลังนะ ปล่อยให้เวลามันผ่านเนิ่นนานไปนะ แล้วคุณครูสอนไปแล้ว แล้วคุณครูค่อยมาตามสอบ ผลเสียจะเกิดกับนักเรียนที่น่ารักของครูทุกคนเลย คือลืมไปหมดแล้ว และแทนที่จะได้คะแนนเต็มก็จะได้คะแนนน้อยนะ เพราะฉะนั้นหวังว่าผู้ปกครองคงเข้าใจว่า เอ๊ะ ทำไมคุณครูสุนารีสอบตลอดทุกวิชาเลยนะ นักเรียนจะเป็นชั้นเดียวนะคะ จะเป็นชั้นเดียวครูต้องบอกเลยครูเก็บคะแนนเป็นปัจจุบันนะคะ เพราะนั้นใครที่ส่งครูสั่งงานแล้วส่งเป็นปัจจุบันเนี่ย เดี๋ยวนักเรียนจะภาคภูมิใจกับสิ่งที่ได้รับไปตอนปิดตอนสิ้นสุดภาคเรียนนะคะ ใครได้คะแนนเท่าไหร่คุณครูจะรวมคะแนนและประกาศให้ทราบโดยทั่วกันนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่ไม่ส่งนะคะ ช่องคะแนนต่างๆก็ยังเป็นคงเป็นศูนย์อยู่นะคะ แล้วคุณครูบอกอย่างหนึ่งว่าชั้นประถมศึกษาปีที่1น่ะ มันไม่ได้ตัดเกรดตอนเทอม1นะคะ เราต้องเรียนเอาคะแนนของเทอม1เนี่ย เทอม1เนี่ยจะสิ้นสุดประมาณต้นเดือนตุลานะคะ ต้นเดือนตุลาคม 2564 นี้ มันต้องนำคะแนนของเทอม1ที่เรียนมาตั้งแต่มิถุนากรกฎาสิงหากันยา แล้วก็ตุลาต้นเดือนเนี่ย เก็บไว้ 50 คะแนนก่อน แล้วคุณครูต้องเอาคะแนน 50 คะแนนนี้เก็บไว้ก่อน เพื่อไปรอเรียนเทอม2 ซึ่งจะเปิดเรียนพฤศจิกาธันวามกรากุมภามีนาเมษา แล้วจึงเอามารวมกันเป็น 100 คะแนน แล้วจึงจะตัดเกรดวัดผลประเมินผลตามที่ครูเคยลงให้ครั้งก่อน เพราะฉะนั้นใครที่ตั้งใจเรียนและทำงานส่งตลอดนะผลดีก็จะส่งผลต่อนักเรียนระยะยาวนะคะ ดีตลอดมันก็ต้องออกมาดีนะคะ ก็ฝากผู้ปกครองไว้ หวังว่าก็คงจะเข้าใจตรงกันนะคะ ต้องขอขอบคุณผู้ปกครองทุกท่านที่ให้ความร่วมมืออย่างดีในการดูแลบุตรหลาน แล้วก็รวมทั้งถ่ายคลิปที่เป็นการสอบทั้งหลายส่งมา ทั้งนี้ก็เพื่อผลประโยชน์ของลูกหลานท่านโดยแท้จริงนะคะ การที่คุณครูทำเช่นนี้ครูหวังดีนะคะ คนที่เหนื่อยคือคุณครู เพราะคุณครูต้องมานั่งไล่ตรวจงานทุกวันเลยนะคะ นะ แต่งานที่ให้แบบแห้งๆ เช่นที่คุณครูให้ไปเป็นเล่มๆอย่างนั้นน่ะ อันนั้นเรียกว่างานแห้งนะ คุณจะทำตอนไหนก็ได้ คุณอาจจะยังไม่ทำเลย แล้วคุณก็หมักแห้งไว้ แล้วคุณก็ไปทำตอนวันใกล้ส่ง อันนั้นเรียกว่างานแห้งนะคะ งานแห้งคุณครูจะให้คะแนนไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ ครูจะให้งานสดๆนะปัจจุบัน เพราะถือว่าเป็นการกระตือรือร้น เป็นความรับผิดชอบของนักเรียนร่วมกับผู้ปกครอง แปลว่าท่านใส่ใจบุตรหลานของท่าน บุตรหลานของท่านใส่ใจต่อเรื่องเรียนเป็นปัจจุบัน อันนี้ครูให้ถึง 80% นะคะ คะแนนงานสดเนี่ยคุณครูให้ 80% คะแนนงานแห้งนะคะ ครูให้แค่ 20% เพราะฉะนั้นวิชาที่คุณครูสุนารีสอนมี 7 วิชานะคะ 7 วิชาของครูที่สอนนี้ ถ้าใครตั้งใจเรียนตั้งใจส่งงานตลอดบอกได้เลยว่าเกรดจะออกมาดีแน่นอนค่ะนะสำหรับคลิปนี้ครูจะพักไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ หวังเป็นอย่างยิ่งว่านักเรียนจะใส่ใจทำการบ้านแล้วก็ตั้งใจส่งให้เป็นปัจจุบัน เวลาทำไม่ทันก็วันรุ่งขึ้นได้นะคะ สวัสดีค่ะ